ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มีตัวหนึ่งดาวโหดโหดปืนวันเยอะๆ point สองล้านกว่า คิวเรียกการแข่งสวยๆ ปืนวันเยอะๆ หน้ากากเหลือๆ ของของแจ่มๆเลยครับผม มาดูกัน คิวแสนหกตายแปดหมื่น คิวเอสหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ headshot สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์สวยๆหล่อๆครับ point สองล้านสามครับ เฉพาะ point นี้ก็หล่อสัตว์แล้ว ฉายาครบหมดทุกช่องนะครับ สมบูรณ์แบบไปเลยกันเชียว อักถาวรครับผม อักแดงสามสิบเอ็ดวัน อักทองสิบสี่ อันนี้สามสิบ อัก จี เอส แอล สิบห้า สอง สิบห้า หนึ่ง หนึ่ง สามสิบสามครับผม อัก First Anniversary ครับหนึ่ง อัก จี เอส แอล สองพันสิบสี่ สามสิบ ทาแปด อัก ดับเบิลยู โอ อี สามสิบ สามเจ็ด หนึ่งเจ็ด อัก จี อาร์ เอส สองนะครับผม เจ็ดวัน เจ็ดวัน สามเจ็ดสอง สามเจ็ด สามสิบ เจ็ดหก เจ็ดสามครับผม อาร์ เอ สาม Silent ครับผมกัชปองนะครับ เก็บเสียงหายากมากนะครับ อาร์คทองเก็บเสียงตัวนี้ เจ็ด สิบห้า สามสิบ สอง สามสิบ สาม สามสิบ ดูเอาครับ ปืนวันเป็นปีๆครับ ไม่ใช่ว่าเยอะแล้วแหละ ปืนวันเป็นปีๆบอกเลย คิดพีเก้าศูนย์ถาวร ยี่สิบเอ็ด สาม สามสาม คิดอีสปอร์ตครับผม ปืนเทพอีกเก้าสิบวันครับ สายคิดนะครับผม ยิงโคตรแรงเลยครับตัวนี้สามเดือนครับ ขายกันโค้ดละสองร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ มีอยู่สามเดือน แปด สามสิบ หนึ่ง สามสิบ โค้ด anniversary ครับผม นี่สามสิบครับผม หนึ่ง สามสิบ สามสิบ สี่สิบสอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สามสิบ สิบห้า สองครับ คิดมิดไนท์บูสองกัชปองอีกแล้ว เยอะไหมล่ะ ดูเอาก็พอครับ สไนเขียวครับผม สี่สามสามสามสิบ เอ็ก เอ็ม สองร้อยครับผม สาม สามสิบ เทเทค เอ็ม สองร้อย ดับเบิลยู โอ อี สี่สามสิบเก้า สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง โอ้โหของเยอะมากครับ สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สิบสอง สาม เทเทคมินไนท์บูครับผม นี่ครับ ซองเงินสายซองครับ เจ็ด ห้า สาม สาม หก สามสิบ เจ็ด สี่ แปด สองร้อยห้าสิบแปดโคเยอะไม่เยอะดูเอานะครับผม ของเยอะไม่เยอะดูเอา ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด ยี่สิบแปด เก้า เก้าสิบสาม เคลิสจีสปอร์ตหกสิบวันยังไม่เปิดครับ สามสิบครับผม บัตเตอร์ไฟไนท์เจ็ดวันหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยครับ มีดคู่ ดูออคาไนมินินจาสามสิบวันยังไม่เปิดครับผม โอ้ระเบิดมัมมี่ร้อยห้าสิบแจมแจมเลยครับตัวนี้ ฟอกร้อยวัน ร้อยสามสอง สามสิบเก้ากับสิบสองนะครับ อันนี้หกวันยังไม่เปิด ฉายาครบหมด มาดูหน้ากากสิบหก ห้า สี่ สอง สาม หก ยี่ หนึ่งวัน สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งหน้ากากขาวบวกสี่ครับแปดวันหกวันหน้ากากบวกสี่ทั้งนั้นเลยครับสามสามเจ็ดหน้ากาก เอส แอล สองพันสิบสี่ เจ็ดวันสามวัน สิบห้าวันหนึ่งวันเจ็ดวันหนึ่งวันมาร์คเลฟฟิไนท์ครับผมหน้ากากโหดอีกตัวนะครับตัวนี้หน้ากากเลฟฟิไนท์ของแชมป์โลกของ จี แซด นะครับผมตัวนี้ S I A T เค เยอะมาก เจ็ดวันสิบสี่วันสามสิบ ดูไอเทมครับผมสิบเจ็ดวันสิบเจ็ดวันสิบเจ็ดวันยี่สิบสองวันสิบเจ็ดวันสิบเจ็ดวันสามวันสองชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นสามวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันสามชิ้นเจ็ดวันหนึ่งชิ้นหนึ่งวันหนึ่งชิ้นสามวันหนึ่งชิ้น หนึ่งวันหกชิ้นหนึ่งวันสามชิ้นครับหนึ่งวันหนึ่งชิ้น โอ้เยอะครับเจ็ดวันสองชิ้น
Crashing, hit a wall.
อันนี้ยังไม่เปิดอีกนะเนี่ยพวกพอยต์เนี่ย
Now I need a miracle.
ตัวนี้ขายราคาล่อๆเลยครับผมสามพันห้าร้อย
I need
โอนหรือ wallet ครับคุ้มไม่คุ้มคิดเอาครับปืนวันของปีเป็นปีๆเลยครับบอกเลยเยอะจริงๆครับผม สามพันห้าร้อย โอนหรือ wallet ถ้าทรูจะเป็น สี่พันห้าร้อย โอนครับหนึ่งดาวครบๆเทพๆครับผม
miracle.